ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เด็กผี มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปฟังกันครับ เริ่มต้นกันที่ ปิดฉากอนาคตที่โอลด์ทราฟฟอร์ด ใครคือผู้ที่ต้องออกเดินทาง ในเมื่อมีคนเข้ามาก็ต้องมีคนออกไปครับ การปรับทัพของรูเบน อโมริมครั้งนี้ ไม่ได้มีแค่ดีลขาเข้า แต่ยังมีนักเตะหลายคนที่กำลังจะออกเดินทาง เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ หรือเพื่อความสมดุลทางการเงินของสโมสร มาคัส แรชฟอร์ด ราชันผู้ต้องการบ้านหลังใหม่ ข่าวที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ไม่น้อยคือมาคัส แรชฟอร์ดได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวแล้วครับ อดีตผู้ช่วยโค้ชของอีริกเทนฮากอย่างมิเชล วานเดอร์กากที่เคยช่วยให้แรชฟอร์ดทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาล 2022 ถึง 23 ด้วย 30 ประตู ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการย้ายออกจากสโมสรที่เล่นมานานอาจเป็นเรื่องดีสำหรับแรชฟอร์ดเพื่อหาที่ใหม่เพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณยังทำสิ่งที่คุณเคยทำได้ในอดีต เพราะบางครั้งเมื่อคุณเล่นให้สโมสรมานาน ผู้คนก็รู้จักคุณและรู้ว่าคุณเป็นใคร บางทีคุณอาจต้องการสภาพแวดล้อมใหม่ เขาได้ลงเล่นเกมแรกให้บาร์เซโลนาไปแล้วในเกมกระชับมิตรกับวิสเซลโคเบะหลังจากย้ายมาได้แค่ 48 ชั่วโมง ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โตสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดเลยทีเดียวครับ การย้ายไปบาร์เซโลนาอาจเป็นโอกาสให้เขาได้รีเซ็ตตัวเอง และกลับมาทำผลงานได้อย่างที่เคยทำได้ เป็นการตัดสินใจที่น่าจับตาว่าเขาจะใช้โอกาสนี้อย่างไร เจดอน ซานโช การผจญภัยในอิตาลีที่กำลังจะเริ่มต้น เจดอน ซานโช ที่ใช้เวลาฤดูกาลที่แล้วกับเชลซีด้วยสัญญายืมตัว ก็เตรียมตัวโบกมือลาโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วครับ คอร์เรเดโลสตาเทรายงานว่ายูเวนตุสได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับซานโชแล้ว โดยเขายอมลดค่าเหนื่อยถึง 40% เพื่อเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีกับยูเวนตุสด้วยค่าเหนื่อย 5.2 ล้านปอนด์ต่อปี บวกโบนัส เหลือแค่การเจรจาค่าตัวกับแมนยูที่ต้องการ 22 ล้านปอนด์เท่านั้น ในมุมมองของผมในเรื่องนี้สำหรับเจดอน ซานโชนี่อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ การได้ย้ายไปเริ่มต้นใหม่ในลีกอื่น อาจช่วยให้เขากลับมาสร้างผลงานที่โดดเด่นได้อีกครั้ง และการที่เขายอมลดค่าเหนื่อยก็แสดงถึงความต้องการที่จะย้ายทีมอย่างชัดเจนครับ แอนโทนีแสงแดดซาอุที่กำลังดึงดูดใจ อีกหนึ่งนักเตะที่เตรียมเก็บกระเป๋าคือแอนโทนีปีกชาวบราซิล หลังจากที่เขาไปสร้างความประทับใจให้แฟนเรียลเบติสในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้อันนัสเซอร์จากซาอุดีอาระเบียได้ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขาแล้ว และที่สำคัญคือแอนโทนีเองก็พร้อมจะแพ็คกระเป๋าไปยังตะวันออกกลางแล้วด้วย แมนยูตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ 43.75 ล้านปอนด์และกำลังอยู่ในช่วงการเจรจา ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ การย้ายไปซาอุดิอาระเบียเป็นเทรนด์ที่มาแรงจริง ๆ ครับสำหรับแอนโทนีที่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในโอลด์แทรฟฟอร์ด การย้ายไปเริ่มต้นใหม่ในลีกที่กำลังเติบโต และได้รับค่าเงยมหาศาล ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาครับ ลุคชอ แบ็กซ้ายตัวเก่งที่อาจต้องหักมุม มีข่าวที่อาจจะทำให้แฟน ๆ ตกใจเล็กน้อยคือ ลุคชอ แบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปซาอุดิอาระเบียด้วยเช่นกัน ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ หากเป็นเรื่องจริง นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจมาก เพราะชอเป็นผู้เล่นสำคัญของทีม แต่ในฟุตบอลสมัยใหม่ ไม่มีอะไรแน่นอนจริง ๆ ครับ เรื่องราวในตำแหน่งผู้รักษาประตู เมื่อความแน่นอนกลายเป็นความไม่แน่นอน ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็มีข่าวคราวให้จับตาดูเช่นกันครับ ราเด็ก วิเต็กนายทวารดาวรุ่งวัย 21 ปี เตรียมย้ายไปร่วมทีมบริสตาลซิตี้แบบยืมตัวในแชมเปี้ยนชิพ โดยเขาไม่ได้ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีม เพื่อมุ่งเน้นไปที่การย้ายยืมตัวครั้งนี้ ส่วนกันกรุอิจิ ดอนนารุมาผู้รักษาประตูจาก PSG ที่กำลังจะหมดสัญญาในอีก1ปี และยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาขยายสัญญา มีข่าวลือว่าแมนยูสนใจ แต่เรเน่ โมเลนสเตน อดีตผู้ช่วยโค้ชของยูไนเต็ดกลับมองว่าการย้ายทีมของดอนนารุมามายังแมนยูนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ เนื่องจากสถานะทางการเงินของสโมสร แม้เขาจะยกย่องดอนนารุมาว่าเป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นและเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ดี เซเน่ ลาเมนส์ ผู้รักษาประตูจากรอยัลแอนต์เวิร์ปก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาพูดแบบกักกักว่าแมนยูเป็นสโมสรที่ดีที่สุด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ในขณะที่ออนเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูตัวจริงของทีม ไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ และสโมสรก็ไม่ได้เตรียมงบประมาณไว้สำหรับการดึงตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่เช่นกัน ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูยังคงเป็นปริศนาที่ต้องหาคำตอบครับ แม้โอนาน่าจะยังอยู่ แต่ข่าวลือต่างๆ ก็ทำให้เกิดคำถามถึงความมั่นคงในระยะยาว การที่ดอนนารุมาอาจจะมาไม่ได้ด้วยเหตุผลทางการเงิน ก็แสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของสโมสรเช่นกันครับ สุดท้ายก็มาถึงจุดสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด นั่นคือการเข้ามาของรูเบน อโมริม ในฐานะหัวหน้าโค้ชคนใหม่ และภาพรวมของทีมในช่วงปรีซีซั่นที่เริ่มฉายแววทิศทางใหม่ๆ 1. ชัยชนะนัดแรก การเริ่มต้นที่ดีกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ด้วยชัยชนะ 2-1 เหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่นิวเจอร์ซีย์ซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นผู้ทำประตูทั้งสองลูก แม้จะเป็นเพียงเกมปรีซีซั่นฮะ แต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับการเริ่มต้นยุคใหม่ภายใต้รูเบน อโมริมครับ เกมต่อไปของแมนยูคือการพบกับโบร์นมัธที่โซลเจอร์ฟิลด์ในชิคาโก ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ การเริ่มต้นด้วยชัยชนะย่อมดีเสมอฮะ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า ผู้เล่นกำลังปรับตัวเข้ากับระบบของโค้ชคนใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ 2. ฟอร์มโดดเด่นของนักเตะ เมื่อดาวเด่นฉายแสงและดาวรุ่งกำลังพุ่ง ในเกมกับเวสต์แฮม มีผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีโดยเฉพาะบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ได้รับคะแนนสูงถึง 8 คะแนน เขาคือหัวใจของทีมอย่างแท้จริง และแสดงให้เห็นถึงบทบาทการเป็นกัปตันทีมที่แข็งแกร่งด้วย มาเทอุส คุนย่าที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็ได้รับ 7 คะแนนจากการพยายามเชื่อมเกมกับบรูโน่ แพทริก ดรอง แบ็กซ้ายชาวเดนมาร์กทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจโดยได้คะแนน 8 เขาแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการเติมเกมรุกและเกือบทำให้ทีมได้จุดโทษด้วย มัทธิส เดลิกก็ทำหน้าที่ในแนวรับได้อย่างมีประสบการณ์ คอบบี้ ไมโน กองกลางดาวรุ่งก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากรูเบน อโมริม โค้ชต้องการให้เขาเล่นด้วยความเร็วและความเข้มข้นมากขึ้น แม้บางครั้งจะดูหลงทางบ้างฮะ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง ริโอ เฟอร์ดินานด์ ผู้อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษยังเชื่อว่าอโมริมควรสร้างทีมโดยมีคอบบี้ ไมโนเป็นศูนย์กลาง ในส่วนของมานูเอล อูกาเต้ที่บางครั้งอาจจะยังไม่ค่อยสร้างความประทับใจเท่าที่ควร แต่ในเกมกับเวสต์แฮมก็ทำผลงานได้ดีและมีการตัดบอลที่ชาญฉลาด อามัด เดเยโลก็ยังส่งข้อความชื่นชมฟอร์มของอูกาเต้ด้วย ผู้เล่นอย่างแฮร์รี่ แม็กไวร์และลุคชอที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ได้รับ 6 คะแนน โดยแม็กไวร์ทำหน้าที่ในแนวรับได้ดี และลุคชอที่เล่นฝั่งซ้ายของกองหลัง 3 คนก็วิ่งน้อยลง ซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเขา ในมุมมองของผมในเรื่องนี้ฮะ ฟอร์มการเล่นของนักเตะในปรีซีซั่นน่าจับตามองมากครับ รูเบน อโมริมกำลังพยายามใส่ DNA ใหม่ๆ เข้ามาในทีม การที่ผู้เล่นหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดี โดยเฉพาะดาวรุ่งอย่างไมโนและดรอง ก็ยิ่งทำให้แฟนๆมีความหวังกับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงครับ และนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ